สวัสดีครับ ผม DTK Review วันนี้ผมจะมาสอนการทำหน้าปก YouTube นะครับผม ด้วย iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือทั่วไปในโปรแกรม Canva นะครับ อันดับแรกเราดูมุมบนนะครับ ตรงสร้างดีไซน์ ให้เรากดกำหนดขนาดนะครับผม ขนาดในการสร้างหน้าปก YouTube ก็จะเป็น 2048 คูณ 100 เอ้ย 1152 นะครับผม ให้เราพิมพ์ลงไปเลยครับ 2048 คูณ 1152 นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดสร้างดีไซน์ใหม่นะครับ เราก็จะได้ขนาดหน้าปกที่มันพอดีในวิดีโอ YouTube ของเรานะครับ เราสามารถสร้าง background สร้างอะไรได้นะครับ ค้นหาได้สำหรับวันนี้ผมจะเอาทำหน้าปกของเกม ROV นะครับ ซึ่งผมได้โหลดรูปแล้วผมก็ได้อัปโหลดลงแล้วนะครับ เราสามารถหารูปมาได้เลย นี่ครับ เอาเป็นรูปวีล่านะครับผม เป็น background เมื่อเราได้รูปมาเราก็ปรับขนาดให้มันเต็มจอหน้าปกแล้วนะครับ ปรับเข้าไปเลยครับผม หรือว่าสามารถหา background อื่นได้ในการค้นหานะครับ มีมากมายนะครับให้เราเลือก ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มตัวอักษรครับผม ก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลือกไม่หวาดไม่ไหวครับ แต่วันนี้ผมจะเอาฟอนต์นี้นะครับ ฟอนต์ที่ผมเลือกไปแล้ว มันดูลงตัวดีที่สุดแล้วครับ ในการสร้างหน้าปกเกม ROV นะครับ นี่ครับ กดลบก่อน แล้วเราก็พิมพ์ใหม่นะครับ วีล่าปรับขนาดครับผมให้มันพอดีตามที่เราต้องการครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยน สีนะครับ มุมบน สังเกต สีของภาพถ่ายนะครับ เราสามารถคลิกสีตรงนั้นให้มันกลมกลืนไปกับ background เราได้ครับ นี่ครับ เลือกให้มันเข้ากับ background ได้เลย ใครอยากพิมพ์อะไรใครสามารถเพิ่มรูปได้เยอะแยะเลยนะครับ เพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งครับผม กดขยายก่อน กดลบครับผม เป็น สาย อะไรดี สายเวท โคตร โหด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 เลยครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นการ สอนเฉยๆนะครับ ใครจะพิมพ์อะไรที่นอกเหนือจากนี้ จากที่ผมพิมพ์หรือว่าให้เพื่อนๆชอบแนวไหนเพื่อนๆก็ พิมพ์ไปเลยนะครับผม เพื่อนเพื่อน เลือกขนาด ต่อไปก็จะเป็นเลือกฟอนต์นะครับ นี่ครับมีเยอะแยะมากมาย แป๊บหนึ่งครับ กดผิด เลือกฟอนต์ครับ นี่ครับ มีเยอะเลยครับ เอาฟอนต์ นี้แล้วกันครับ พอเราเลือกฟอนต์เสร็จ เราก็เลือกสีครับ ชอบสีไหนก็สีฟอนต์ไหนก็ จัดไปได้เลย ยกตัวอย่างผมเอาสีนี้แล้วกัน นี่ครับ สามารถค้นหาองค์ประกอบมาใส่ใน background แล้วได้ครับ สมมุติผมจะใส่หัวใจนะครับ อันไหนที่มันเป็นเขียนคำว่าโปรคือเราไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ นอกจากเราจะเสียตังค์เติม มันถึงจะเอามาใช้ได้ นี่เราได้หัวใจ มาใส่ให้วีล่าของเรา นี่ครับ เป็นการเสร็จสิ้น ในการทำหน้าปก YouTube แบบง่ายๆครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเซฟครับผม มุมบนเหมือนเดิมครับ กดบันทึกภาพครับ รออัปโหลดแป๊บหนึ่ง บันทึกภาพเสร็จก็จะเป็น บันทึกอีกรอบครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ไปดูในอัลบั้มของเราได้ เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม